เป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุด แม่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เปิดบ้านหนึ่งร้อยล้านทำบุญวันเกิดครบ สามสิบ กะรัตสวยวันสวยคืน แถมใจก็ปังไม่ไหว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ว่าที่คุณแม่ลูกสอง คนสวย เข้าสู่วัย สามสิบ ปี แบบตาตาดพร้อมท้องโตใกล้คลอด แต่ยังไม่ลืมสายบุญ ล่าสุดเปิดบ้านหลังใหม่ ราคาจุกๆ หนึ่งร้อย ล้านบาท ทำบุญวันเกิดแบบเรียบง่าย แต่น้ำตาซึม แม่เจนจัดเต็ม นิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์ สวดรับพร เสริมสิริมงคลให้กับลูกน้อยในท้อง พร้อมทั้งขอพรให้ตัวเองและคนที่รักมีความสุขในทุกๆวัน โพสต์ลงโซเชียลแบบสุดซึ้งว่าทำบุญวันเกิดวัย สามสิบ ปีของฉัน กับว่าที่คุณแม่ลูกสอง ขอให้ข้าพเจ้า และคนที่ข้าพเจ้ารัก มีความสุขในทุกๆวัน และขอให้เบบีที่กำลังจะเกิดมา แข็งแรง ปลอดภัย ทั้งหมามีและหนูนะลูก พี่ยูจิน และครอบครัวเราเจอหนูนะ หลังจากทำบุญเสร็จ แม่เจนก็ไม่ลืมจัดปาร์ตี้เล็กๆ กับคนสนิท ครอบครัวอบอุ่นเฮฮาเบาๆ แต่ที่เด็ดจนสะพรึงทั้งไอจีคือ ของขวัญวันเกิดจากคุณสามี ยิวฉัตรมงคล ที่เป็นหนัก มอบกระเป๋าแบรนด์เนมหรูให้เมียจ๋าพร้อมแคปชั่นหวานจนน้ำตาขึ้น ขอบคุณของขวัญวันเกิดจากคุณสามีถูกใจที่สุด